โค้งไปโค้งมา จับประมาณที่ พอยนะ โค้งไปโค้งมาเสร็จแล้วก็ อะไรนะ ยืนมุมไหนคุณเคนจะยืนมุมไหนเดี๋ยวพี่เลี้ยงดูกันพี่เลี้ยงจะมุมไหนมุมซ้ายมุมขวา มุมหัวขวามุมขวามุมซ้ายเรามุมขวาเขายืนตรงมุมกดจุดเจ็บๆจุด trigger point กระตุก ยืนมุมนี้หน่อย หมอพับข้อมือไปหน่อย พับข้อมือไปหน่อย อันนี้ปล่อยลงไปเลยถูกแล้วเนี่ยยืนเนี่ยถูกแล้ว แล้วอันนี้ อย่าช่วยสิปล่อยมาตรงนี้ ไม่กดจุดนี้ดิ เนี่ยลองเนี่ย ถ้าไม่รู้ก็จำ ถ้ากดให้ลงจำใช่กดสัก 3-4 ทีแล้วก็กระตุกเลย เนี่ยยืนไม่ใช่ ดูเดี๋ยวจะปล่อยดูสิ โอเค อันนี้ มือนี่ลงไปเลย เดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวงอเดี๋ยวไม่ได้ยืดมือ ลงแล้วก็กระตุก กระตุกกระตุกสัก3 รอบ4 รอบก็ได้1 2 3 4 5 6โอเคเอามือที่กระตุกเนี่ยไขว้หลังงัดปีกไก่ มือไขว้หลังงัดปีกไก่ ไขว้หลังงัดปีกไก่ เอาเข่าลองเหมือนกันนะ งัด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  อ้าวเนี่ยข้างหนึ่งเขางัดปีกไก่แล้วเนี่ย เตียงที่1 2 3 4 5เตียง5งัดปีกไก่แล้วงัดสัก30 วินาที งัดเสร็จแล้ว เอาผีเสื้อนะงัดเสร็จแล้วเอาแขนตรงๆยืดตรงๆซูเปอร์แมนเหมือนท่าแรกอ่ะแล้วก็บิดผีเสื้อตรงจอยเลย ผีเสื้อตรงจอยเลย บิดผีเสื้อบิดผีเสื้อ เมื่อกี้เขาเอาเราคืนเราก็ตอนนี้เอาเขาคืนเลย ผีเสื้อแล้วลองกดจุด2จุดที่จุดเมื่อกี้ข้างไหนเจ็บข้างไหนเบา เช็คดูอีกทีสิ ข้างที่เราดึงกระตุกไปแล้วเนี่ยมันจะเบาไปแล้วไม่เจ็บแล้ว นะถามคนไข้ด้วยคนไข้ตอบด้วย ว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วมีการแตกต่าง โอเคเสร็จแล้วไปกดจุด trigger point อีกข้างหนึ่งเดินอยู่มาด้านซ้ายของคนไข้ แล้วกดแล้วก็กระตุกด้วยพร้อมกระตุกด้วย กระตุกด้วยพร้อมกระตุกด้วย กดเจ็บๆให้ถ้าอะไรนะ เท้าเขายกขึ้นเนี่ยแสดงโดนจุดแล้วถ้าไม่โดนจุดเนี่ยเท้าไม่ยกขึ้นเนี่ย ถ้ามันดิ้นไปดิ้นมานี่แสดงโดนละ เนี่ยแหละ โดนละถ้าไม่ดิ้นนี่แสดงไม่โดนไม่ถูกจุดนะ กดเสร็จแล้วดึงด้วยกระชากด้วยกระชากกระตุกกระตุกขึ้นไปตรงๆชโยชโย กระตุกสัก 3-4 รอบแล้วก็เอามือไขว้หลังงัดปีกไหล่ มือไขว้หลัง
ให้ตรงกับไหล่เราอะเวลาเดินนะ
มือไขว้หลัง มือไขว้หลังเอาเข่ามือไขว้หลังแล้วเอาเข่า งัด ดูเตียงพี่เลี้ยงอ่ะดูเตียงพี่เลี้ยง งัดปีกไหล่งัดปีกไหล่ งัดปีกไหล่สัก 30 วินาที งัดปีกไหล่เสร็จแล้วเอาเหยียดตรงๆเหมือนเดิมเหมือนผีเสื้อ ผีเสื้อหัวไหล่ เหยียดตรงๆ ผีเสื้อหัวไหล่ โอเคลองกดดูซิโยกโยกคงคงดูเหมือนเดิมเบาขึ้นไหมเจ็บไหม คงคงโยกโยกดูเจ็บจุด2จุดก็เดินเหมือนเดิม ว่าเจ็บหรือเปล่าโล่งใช่ไหม เบาแล้วเอานอนหงายพลิกนอนหงาย พลิกนอนหงาย เอาหมอนเลยใครมีหมอนก็หมอนมาลองไม่มีหมอนก็หาหมอน หาหมอนหาหมอนโอเคเอาข้างไหนก่อนคุณเคน ข้างซ้ายข้างขวาก่อน ข้างซ้ายข้างขวาก่อน คุณเคนข้างซ้ายข้างขวาก่อน ข้างขวาเอาก้าวเท้าไปเอามือ มือขวายืดคนไข้มือขวายืดออกมา ปิดประตูลมปิดประตูลม ปิดประตูลม ยืดออกไปปิดประตูลม ปิดประตูลม เท้าขวาไปข้างหน้าคุณเคนเท้าขวาไปข้างหน้าเท้าซ้ายไปข้างหลัง เท้าขวาไปข้างหน้า